เอาไปยังไงครับงวดนี้ฝันอีกไหม
ตอนหน้า
ฝันว่ายังไงครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง
ฝันว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อย ในความฝันนะฝันว่ายังไงทำไมถึงได้เลขนี้
ฝันว่า บอกเลขนี้กับแม่แม่แม่ซื้อถูก
ฝันในฝันคือบอกเลขนี้กับแม่ และแม่ถูกหวยด้วย
ถูก ครับ
อืมถูกกี่บาท
ละบาท
หนึ่งร้อยบาท เลขอะไรนะ
ครับ
เลขอะไรนะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเอ๊ะ
เอา
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งจำ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง โกหกไหมนี่
ไม่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ว่าทำสีครับ
ชื่อเล่น
บอส
ถูกแล้วอยากได้อะไร
ปืนเนิร์ฟ
ปืนน้ำ
นะ
ปืนอะไร
ปืนเนิร์ฟ
อะไรปืนเนิร์ฟ
เนิร์ฟก็มันเป็นเป็นลูกกระสุนนิ่มๆข้างใน ยิงแล้วมันก็ดีติดกับกระจก
เอาให้ถูกนะ
ครับ
ถูกจริงนะ ถูกก็ได้เลยนะ
ครับ